สวัสดีครับ อยู่ Isuzu MU-X นะครับ ปีมา 2014 นะฮะ มาดูกันครับ ตัวนี้ยางรีดน้ำนะครับ ต่อไปใช้ไปนานๆ ไม่ว่าจะเป็น D-Max 4 ประตูแล้ว Isuzu MU-X นะครับ ยางรีดน้ำจะด้านนะครับ เวลาโดนความร้อนหรือโดนแดดเยอะๆ ตรงนี้จะด้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่คิ้วยางนะครับ จากคิ้วยางนี้เปลี่ยนเป็นคิ้วโครเมียมนะฮะ หน้าและหลัง 4 ชิ้นนะฮะ สมเกียรติเราออกมาดิ มาลอกเลยฮะ ลอกเลย ลอกเลย ใส่ข้างขวาด่วนเลย มาดูนะครับ ก่อนใส่นะฮะ ช่างใช้น้ำยา primer นะฮะ บางคนถามว่าทำไมผมไปติดแล้วไม่ค่อยอยู่นะฮะ ก็เพราะว่าไม่มีน้ำยาครับ ถ้าซื้อกับเรานะฮะ เรามีน้ำยาติดตั้งให้นะครับ น้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาประสานนะครับ นี่ฮะ เป็นงานที่เขาเรียกว่าครอบนะครับ ครอบยางรีดน้ำนอกนะฮะ All New MU-X แล้วก็ Isuzu D-Max นะครับ มีทั้งหมด 3 รุ่นนะฮะ มี Isuzu D-Max All New นะฮะ ปี 12 ขึ้นมาเลยนะฮะ จนถึง 19 นะฮะ ซึ่งใส่กับ 2020 ไม่ได้นะครับ มีรุ่นแคป มีรุ่น 4 ประตูและมี Isuzu MU-X นะครับ มีทั้งหมด 3 รุ่นนะฮะ แคป 4 ประตูแล้วก็ MU-X นะครับ จากยางรีดน้ำดำๆนะ เราจะเห็นไหมฮะ พอบางเห็นบางคันมันจะด้านเลยนะครับ ก็คือโดนความร้อนมากจะด่างเลยนะครับ หรือซีดไปเลยนั่นเองนะฮะ จะออกขาวไปเลยนะฮะ อันนี้ก็ครอบไว้นะฮะ เพื่อยางรีดน้ำเดิมยังคงสภาพนะครับ เนี่ย ครอบงานแบบนี้คิ้วนะครับ คิ้วยางรีดน้ำนะครับ ครอบ บางคนเรียกครอบยางรีดน้ำนะครับ โครเมียมนะฮะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ใครสนใจ inbox ได้เลยครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ